วิธีกางเต็นท์อันนี้เป็นเต็นท์ขนาด2x3นะ ก่อนที่เราจะกางนะ เราก็จะวางเต็นท์ไว้ที่สูงๆอ่ะ วางไว้ก่อน เสร็จแล้วเราจะดึงขาออกก่อน ดึงขาออก อ่ะ ดึงขาออกมา อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะยกขาตั้ง ยกเต็นท์ตั้งขึ้น ตั้งขึ้นแบบนี้ เสร็จแล้วก็ดึงยืดออก ยืดออก แล้วก็ก้มเข้ามา มันจะมีตัวดันอยู่ตรงนี้ ดันออก กางออกทีนี้ เสร็จแล้วมันจะมีตรงเนี้ย เราเหยียบข้างล่างไว้ มันจะมีตัวให้เหยียบ เอาเท้าเหยียบไว้ แล้วก็เอามือดันขึ้นไปตรงปุ่มล็อกตรงนี้ มันจะล็อกพอดี นี่ มันจะมีตัวล็อกตรงนี้ กดดันขึ้นไป แล้วก็ล็อกไว้ทั้ง4มุม ล็อก4มุม กางคนเดียวได้นะ ผู้หญิงก็กางได้นะ ตรงนี้มันจะเป็นปุ่ม มันจะมีให้เลือกความสูงนะ 1 2 3 4 4ระดับ ถ้าเราจะเลื่อนให้มันสูงขึ้นเราก็กดอันนี้ ไปกดเนี่ย กดแล้วเลื่อนขึ้นไปปุ่มหนึ่ง อันนี้คือปรับระดับความสูงมันจะได้4ระดับ เดี๋ยวให้น้องเก็บให้ดู กดเลยลูก เสร็จแล้วน้องก็จะปลดตรงนี้ก่อน ปลดตัวล็อกก่อน บีบตัวล็อกตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็มาบีบตัวล็อก บีบตัวล็อกฝั่งเดียวกันอะสองข้างก่อน ให้มันลงเต็นท์มันก็จะลงประมาณนี้ น้องก็จะมาบีบตัวล็อกตรงนี้ แล้วก็บีบ ตัวปรับระดับ แล้วก็ไปบีบตัวล็อก แล้วก็บีบตัวปรับระดับนี่แหละ เต็นท์มันก็จะตั้งอย่างนี้ เสร็จแล้วน้องก็จะโยก ค่อยๆโยกลูก นี่เป็นเต็นท์2x3 โอเค กางเก็บคนเดียวได้ ผู้หญิงก็ทำได้ โอเค